Mission To The Moon Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆ และสะดวกกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทสัมภาษณ์ของ Ray Dalio นะครับ จากเอ่อ เอเชียน นิเคอิ ดอท คอม นะฮะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ น่าสนใจมากนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ Ray Dalio เนี่ยคือผู้เขียนหนังสือ Principle นะฮะ หนึ่งในหนังสือที่ต้องบอกว่าดีที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะครับ แล้วก็เป็น ผู้ก่อตั้งปัจจุบันเป็น Co-Chairman ของ Bridgewater Associates นะครับ ซึ่งเป็น hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำนายเหตุการณ์ ทางด้านการเงินและเศรษฐกิจของโลกเนี่ยได้อย่างแม่นยำที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเขา เอ่อเรียกว่าได้รับเชิญไปเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลหลายครั้งนะ ให้คำปรึกษารัฐบาลหลายครั้งนะครับ ว่า เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ครั้งนี้เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อหนึ่งหนึ่งในเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะจำได้จากในหนังสือ Principle คือว่า Chicken Nugget ของ McDonald's เนี่ยนะฮะที่เราที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก Ray Dalio เป็นคนช่วยคิด structure ว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะ ควบคุมราคาหรือว่าคล้ายๆกับว่า ไม่ทำให้ราคาของวัตถุดิบมันเหวี่ยงจนเกินไปจนมันกลายมาเกิดมาเป็น Chicken Nugget นะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับตอนนั้นก็ทำงานร่วมกับผู้บริหารของ McDonald's นะฮะ โอเคนะฮะเขาเขาให้สัมภาษณ์ Ray Dalio เวลาออกมาพูดอะไรเนี่ยตลาดการเงินจะหูผึ่งทุกครั้งนะเพราะว่าเป็นบุคคลที่อย่างที่เรียนไปในตอนแรกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำนายอะไรได้แม่นมากแล้วเขาก็เป็นคนที่ บริหาร asset ใหญ่มากมหาจำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับ เอ่อเขามีโมเดลที่ที่ ที่ใช้ในการลงทุนที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าประสิทธิภาพดีมากๆที่สุดอันหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคทีนี้ เรามาเข้าสู่เรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์นะฮะ เขา คำถามแรก ถามว่า คุณรู้สึกว่าไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ยมันมองจากมุมของประวัติศาสตร์เนี่ยมันซ้ำกับเรื่องอะไรบ้างไหมนะครับเรย์ก็ตอบว่าเออมันก็คล้ายๆกับตอน หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะฮะคือถ้ามองในภาพสมมุติว่าเกิดวิกฤตอะไรต่างๆขึ้นสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็รัฐบาลต่างๆเนี่ย พยายามที่จะ ต้องใช้คำว่า อุดรูรั่วนะครับทั้งในเชิงของ balance sheet นะก็คือพวกหนี้ต่างๆพวกนี้แล้วก็ในเชิงของรายได้ด้วยเนี่ยนะครับวิธีการนะฮะ ก็คือ อัดเงินเข้าไปตอนนี้เราก็จะเห็นฮะคนอัดเงินกู้เงินอัดเงินเข้าไป นะฮะทีนี้ ประเทศที่ทำได้ก็โอเค ประเทศที่ทำไม่ได้หรือบริษัทที่ทำไม่ได้เนี่ย ก็จะล้มละลาย นะฮะถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่ทุกทุกคนจะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับอันนั้นคืออันที่หนึ่งแล้วเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตใหญ่แบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะไปเพิ่มหรือว่าต้องใช้คำว่าเพิ่มความเข้มข้นของสิ่งที่มีอยู่แล้วซึ่งในขณะนี้สิ่งที่มีอยู่แล้วอันนึงที่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากก็คือ ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับ จีน นะฮะซึ่ง เขาบอกว่าเราจะเห็นความขัดแย้งเนี่ยซึ่งมันมันมันจะ โฟกัสไปอยู่ที่สองเรื่องคือเรื่องของอำนาจ กับเรื่องทางเศรษฐกิจนะฮะเข้มข้นขึ้น คำถามต่อไป แล้ว ยู เอส เอ่ออเมริกาเนี่ยนะครับจะยังจะยังคงเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกหรือเปล่านะครับ เอ่อ Ray Dalio บอกว่าต้องบอกงี้ก่อนว่าณระยะสั้นเนี่ยยังไงเนี่ยอเมริกาก็ยังมี อำนาจมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ สกุลเงินเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ เงินทั้งโลกเนี่ย มันผูกอยู่กับดอลลาร์ซะเยอะ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ยิ่งมีหนี้ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยครับมันก็ยังผูกกับดอลลาร์อยู่เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยการที่มีเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็ช่วยรักษาอำนาจของอเมริกาได้นะฮะแต่พอผ่านไปสักหลายๆปีหน่อยนะครับพอสถานการณ์เรื่องหนี้เริ่มดีขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับแล้วก็ การพิมพ์เงินเริ่มเริ่ม น้อยลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆคือเข้าสู่สภาวะปกติมากขึ้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเรเชื่อว่า เราจะเห็นการเสื่อมมูลค่าของดอลลาร์ นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับอันนี้แหละจะเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยแย่ลงเหตุผลเพราะว่าถ้าหากว่าเราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิไม่ว่าจะเป็นเอ่อสาธารณรัฐหรือก็ตามเนี่ยนะฮะคือขั้วอำนาจของโลกเนี่ย จะขึ้นลงเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของหนี้แล้วก็ความแข็งแกร่งของเงิน ของ ของประเทศหรือว่าจักรวรรดินั้นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นอังกฤษ นะฮะหรือว่าดัตช์ ก็มีตัวอย่างแบบนี้เลยเป๊ะเลยนะฮะเหมือนกันเป๊ะๆเลย นะฮะ เอ่อ ผู้สัมภาษณ์ก็ถามต่อนะครับบอกว่าอ้าวถ้างี้คิดว่าประเทศจีนจะขึ้นมา เป็นมหาอำนาจไหมนะฮะ แทนสหรัฐหรือเปล่านะใช้คำนี้นะฮะ เรย์ตอบว่า yes เลยนะฮะผมผมอ่านคำถามหน่อยเพื่อไม่ให้มัน misleading. After the U S decline as an empire, you think China will be the next empire and yuan will become the world's reserve currency? หลังจากที่ สหรัฐอำนาจเริ่มลดลงเนี่ยคุณคิดว่า ประเทศจีนเนี่ยนะครับจะขึ้นมาแทนแล้วก็ เงินที่คนเป็นเงินเก็บไว้เป็นเงินสำรองจะเป็นเงินหยวนแทนเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะฮะ นี่คือคำถามนะฮะ เอ่อเรเรก็ตอบว่า yes เลยนะฮะ yes นะครับ แต่ว่า ใช่แต่ มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เขาใช้คำว่า evolutionary ค่อยๆวิวัฒน์ไปนะฮะ rather than revolutionary คือไม่ได้เป็นแบบฉับพลันนะครับ เรย์บอกว่า คือในอนาคตไม่กี่ปีเนี่ยนะฮะ ประเทศจีนเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดในโลกนะฮะ แต่ว่าอเมริกาก็คือยังยังยังคานอำนาจกันอยู่นะครับ สิ่งที่เขาเน้นเลยก็คือว่าการ ใช้ว่าข้อตกลงแล้วกันหรือว่าหรือว่าความสัมพันธ์นะฮะระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะฮะ จะเป็น สิ่งที่กำหนด หรือมีอิทธิพลต่อทิศทางเศรษฐกิจโลกอย่างมากพูดง่ายๆก็คือว่า มันมีความขัดแย้งอยู่ การที่สหรัฐกับจีนเนี่ย handle ความขัดแย้งนี้ยังไง อันเนี้ยจะส่งผลกระทบมากๆนะฮะส่งผลกระทบมากๆ แล้วก็ ประเทศจีนเองนะครับในแง่มุมของการที่จะเป็น reserve currency เหมือนที่ดอลลาร์เป็นตอนนี้เนี่ยสกุลหลักของโลกเนี่ยนะครับก็เช่นกันฮะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะฮะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันจริงๆจีนเนี่ย ตัว capital market ของจีนเอง นะฮะก็คือตลาดการเงินของจีนเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิด สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะนะฮะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแล้วมันจะค่อยๆวิวัฒน์ไป นะฮะหยวนดิจิตอลนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งก็ได้นะที่ที่เป็นแผนการของรัฐบาลจีนนะฮะ อันนี้ผมผมผมพูดเองนะเรย์ไม่ได้พูดนะเรื่องหยวนดิจิตอลในนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ เเขาถามต่อว่าคุณคุณ ในมุมของการลงทุนเนี่ยคุณได้ทดสอบโมเดลที่คุณใช้ลงทุนมาเนี่ย ไอเห็นไอไอไอเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย เหตุการณ์ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะมันเกิดขึ้นซ้ำอีกจริงๆมันก็คือ cause effect relationship นะความสัมพันธ์ของเหตุและผลนะฮะซึ่งเรย์เขาบอกว่าไอ้ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถึงแม้ว่า มันจะ ไม่ได้เหมือนกับเราไม่สามารถทำนายได้ว่ามันจะเกิดไอ้ไอ้ pandemic โรคระบาดครั้งนี้ขึ้นมานะมันทำทำนายแบบนั้นไม่ได้แต่ว่าแต่ว่ามันก็คือเราก็เห็นได้ว่าเหตุเมื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดตามมาเออเขาใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ เขาบอกว่ายกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างในกรณีนี้เนี่ยคล้ายๆกับตอน Spanish flu นะครับก็คือเขาเองเนี่ยตอนแรกที่เขาทำโมเดลขึ้นมาที่จะเพื่อที่จะเหมือนกับกลับไปอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย Spanish flu เนี่ยมันเกิดขึ้น ใกล้ๆช่วง จบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะโมเดลเขาก็เลยให้น้ำหนักไปกับเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซะเกือบหมดนะฮะไม่ไม่ได้มีน้ำหนักของ Spanish flu เข้ามาด้วยแต่พอมาเห็น เอ่อเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นที่เศรษฐกิจโลกมันตกต่ำ มันไม่ใช่แค่มาจากสงครามโลกแล้วมันมาจากเรื่องของ Spanish flu ด้วย นะฮะ คำถามต่อไปเนี่ยเขาก็ถามเรย์บอกว่าเออคุณคิดว่าอนาคตเนี่ยอะไรจะเป็นตัวกำหนด นะฮะตัวกำหนด ทิศทางทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับเรย์ก็บอกว่าเออมันก็จะตอนนี้หลังจากเราเจอโควิดเข้าไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็น่าจะจะรู้แล้วว่ามันมีสามเรื่องใหญ่ๆนะครับอันที่หนึ่งนะฮะ ก็คือหนี้ นะฮะเรื่องหนี้จะเป็นตัวกำหนดอันที่สอง คือ large wealth gap ก็คือตัวความห่าง ของ ทรัพย์สินหรือว่าความร่ำรวยนะครับแล้วอันที่สามก็คือ act of nature เนี่ยฮะ pandemic ต่างๆ covid สิบเก้า นี่เป็น act of nature ในอนาคตจะมีโลกร้อนเข้ามาอีกสามอันนี้ถ้าเกิดว่ามาเจอคือถ้ามันแย่หมดสามอันเมื่อไหร่ประเทศไหนรวบสามอันมาทีเดียวเมื่อไหร่นะก็เรียบร้อยเลยนะฮะ เขาบอกว่า เอาแล้วเขาถามต่อบอกว่าแล้วเรื่องหนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่จะเกิดไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยคนที่มีหนี้น้อยกับมีหนี้มากเนี่ยมันจะส่งผลต่างกันไหมเรย์บอกโอ้โหต่างกันแบบมากๆเลยใครก็ตามที่มี balance sheet ที่แข็งแกร่งคำว่า balance sheet ที่แข็งแข็งแกร่งก็คืออัตราส่วน ratio ต่างๆในนั้นนะดีหมดนะครับ สภาพคล่องดีนะฮะ อัตราส่วนสินทรัพย์หนี้ต่อหนี้ ดี debt to equity ratio ต่ำมากๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยพอเจอหรือมี saving เยอะๆนะครับมีเงินเก็บเยอะๆเนี่ยพอเจอเรื่องของเจ้าตัว crisis นี้เข้าไปก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักเท่าไหร่นะครับ คนที่มีหนี้เยอะๆเจอเข้าไปเนี่ยเหมือนคูณสองคูณสามเลยซึ่งตอนนี้เราเห็นเลยนะฮะว่าใครก็ตามที่มีเงินเก็บ มีหนี้น้อยเนี่ย ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เอาพูดจริงๆนะฮะ อันนี้ในในทั้งประเทศเลยนะระดับประเทศระดับ บริษัทระดับบุคคลนะฮะ เป็นสามเลเวลเลยนะครับ คำถามต่อไปก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยตอบสนองต่อ ต่อเรื่องของการช่วยเหลือดีหรือยังนะพวก stimulus package ต่างๆดียังนะฮะเรย์ก็บอกว่าก็ก็รัฐบาลส่วนใหญ่ที่เขาเห็นนะก็ก็พยายามแล้วล่ะที่จะที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยการ กู้เงินเพิ่มนะครับทำ คิว อี นะฮะในรูปแบบต่างๆบางประเทศไม่ได้เรียก คิว อี แต่ว่ามันก็คือ คิว อี ในรูปแบบนึง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงประเทศ emerging market นะฮะคืออย่างประเทศเราอย่างนี้เป็นต้นนะเราจะพิมพ์แบงก์แบบอเมริกานี่ไม่ได้นี่เจอ hyperinflation แน่ๆหรืออย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยตอนนี้ inflation ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้เนี่ย จะจะแก้ปัญหายากกว่าใช้คำนี้แล้วกันจะแก้ปัญหายากกว่านะครับซึ่งเรย์ก็บอกว่าประเทศเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินไม่งั้นเนี่ยประเทศจะล้มละลายนะฮะนี่ก็คือสาเหตุที่หลายๆประเทศรัฐบาลเริ่มไปคุยกับ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วนะครับตัวเลขที่ The Economist รายงานมาครั้งล่าสุดที่ผมอ่านเนี่ย มีการพูดคุยพูดคุยเฉยๆนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยประเทศเลยนะฮะก็คือครึ่งหนึ่งของประเทศทั้งหมดของโลกนะฮะ คำถามสองคำถามสุดท้ายผมรวบไปเลยแล้วกันบอกว่า เอ่ออนาคต นะฮะ อนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะอนาคตต่อจากนี้จะเป็นยังไงเรย์บอกว่าเขาเชื่อว่าอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงคำว่า world order ก็คือระเบียบมีการจัดระเบียบโลกใหม่ นะฮะ จะมีการต่อสู้กันระหว่างทุนนิยมกับสังคมนิยมในในในอาจจะมาในรูปแบบใหม่แพ็กเกจมาใหม่ แต่มันจะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆแบบนี้นะฮะซึ่งมันคล้ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าการต่อสู้นี้มันจะเกิดไปสักประมาณห้าปีต่อจากนี้ก็คืออาจจะถึงสักปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วเราจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าโลกจะเอ็นเอียงไปทางไหนมากกว่ากันนะครับจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจุดจุดพลุโดย covid 19 แต่มันจะมีปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายนะครับ เอ่อพูดถึงสหรัฐอเมริกานะฮะเขาบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่สหรัฐต้องรีบทำก็คือเรื่องของการ จัดการปัญหาเรื่องหนี้ที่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 เพิ่งสร้างไปว่าจะแก้ไงแต่เขาบอกอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเมื่อไหร่เราคงจะจัดการได้ แต่ว่าความยั่งยืนของประเทศในระยะยาวเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับหนึ่งคุณภาพการศึกษา สองคุณภาพของประชาชน นะฮะสาม ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มสี่ เอ่อจริยธรรมหรือศีลธรรมในการทำงานนะฮะ ห้า ความเคารพ นะครับต่อกฎหมายและ สาธารณะ เอ่อ จิตมีคือเห็นแก่สาธารณะมากกว่าส่วนตนนี่เขาบอกห้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะทำให้อเมริกาเนี่ยไปต่อยังไงทิศทางจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเขาก็ปิดท้ายบอกว่า อย่างไรก็ดี นะครับ เขาเชื่อว่าเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยมาตรฐานในการใช้ชีวิตคือคือพูดง่ายๆคือหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ย พอฝุ่นหายตลบเขาเชื่อว่าชีวิตคนจะกลับมาโดยมีมาตรฐานการใช้ชีวิตที่สูงขึ้นนะครับในอเมริกา ด้วยและในจีนด้วยแต่ในจีนจะสูงเยอะกว่านะฮะ ความสำคัญอันหนึ่งที่จะกำหนดทิศทางของโลกห้าปีสิบปีต่อจากนี้ก็คือ ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนตอนนี้เนี่ย สองประเทศเนี่ยอย่างที่บอกในตอนแรกครับว่าจะบริหารจัดการมันอย่างไร ถ้าเกิดว่าเรียกว่าบู๊กันใส่กันหมดเนี่ยนะครับก็จะเจ็บหนักทั้งคู่ แน่นอนอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดปิดท้ายไว้นะครับถ้าบริหารไม่ดี เจ็บหนักทั้งคู่นะฮะซึ่งคงไม่มีใคร อยากเห็นสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นแน่นอน ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.